สงกรานต์รางน้ำม่วนซื่นมากเลย
ม่วนมากครับม่วนม่วนเกินพีไปนิดนึง
เออเหรอ
ม่วนเกินพี
เขาบอกว่าเราเต้นตลอดทางตั้งแต่โน่นเลยขอดีเลย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเราไม่รู้จะทำอะไรไง
อืม เออ
พอดนตรีมันมาแล้วแบบจิตวิญญาณคนไทยเนาะ
เออ
เราก็ม่วนไปกับดนตรี
แฟนๆก็กรี๊ดกราดเต็มที่กับท่าเต้นม่วนๆของเราเออ
ครับ
เป็นไงบรรยากาศสงกรานต์กลับมาแล้ว
ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็คึกคักขึ้นเนาะแล้วก็เห็นทุกคนก็แบบเวลาขับรถผ่านทุกคนก็ดูมีความสุข enjoy อะไรอย่างเงี้ยเล่นน้ำกันอะไรก็รู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่น
ปีนี้ได้สาดน้ำหรือยังหรือว่างานมันแน่น ครับพี่เจฟ
เออผมเนี่ยได้สาดน้ำตรงนี้แหละช็อตแรก
เออ
แล้วบอกว่าโอเคละเมื่อกี้เล่นคอนเสิร์ตก็คือตัวเปียกมากไม่ต้องมีใครสาดเลย
เอ
ใช่ใช่
อ ทางฝากเชิญชวนกันหน่อยว่าในส่วนของสงกรานต์รางน้ำมีที่ไหนบ้างครับพี่เจฟครับผม
ครับผมก็ฝากนะครับผมกับมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็ เรียกว่าคือทุกเนี้ยมาตอนนี้คือครบทุกอย่างอาหารกินการเล่นน้ำหรือว่าทุกอย่างมี provide ให้หมดแล้วก็เราแบบค่อยๆชิลๆได้ด้วยแล้วก็มีศิลปินมากมายอย่างตอนนี้นนทนนท์น่าจะเล่นอยู่ข้างนอก มันไส้เขามาก
เออ อ่ะ
การยังรับงานแบบ ไม่พักผ่อน
โอ้ จริงๆนี่เป็นงานเดียวที่แบบหลังจากที่แบบผ่านมาแล้ว หลายเราไม่ไม่ได้ร้องเพลงมานานเพราะว่าเตรียมคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้รับงานเลยแล้วก็นี่เป็นงานหนึ่งที่เออได้มาแบบเฮ้ย warm up ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
มันเหมือนกับได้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 เช็คตัวเองเนาะได้แบบได้มาได้มาจอยกันจริงๆคิวมันแน่นขนาดไหนพี่เจฟก็
ใช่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  ก็ ก็โอเคอยู่
เออเออแต่ก็ยังได้ดูแลตัวเองอยู่เนาะ
ครับผม ก็ยังมีเวลานอนเต็มอิ่มแบบแปดชั่วโมง
เพราะหลายคนเป็นห่วงสุขภาพว่าเราทำงานเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าผมยังมีเวลานอนครบแปดชั่วโมงไม่ไม่ต้องห่วง
สบายใจได้
เราเล่น เรามีประสบการณ์
เราก็ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหน เราเราจริงๆเมื่อก่อนเคยเล่นสีลม
อ่า
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราอายุมากขึ้นมันไม่มีแรงไปสู้
โอ้ยเจ
โอ้
ฟ
พูดแบบนี้
ดูป้าเขาก่อน
แล้วดูเรา
ถึงคิวพาหลานมาแล้ว
เหมือนเสียงเหมือนผมกดเอฟเฟกต์เลยพี่ เอาไว้ว่าแบบพอรู้สึกว่าโตแล้วรู้สึกว่าแบบยังแบบไม่รู้จะไปแบบไม่ไหวอะไรร้อนอะไร
จำได้ไหมว่าสงกรานต์สุดท้ายที่เป็นเล่นแบบจริงจังเลยมันคือผ่านมาเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่มสามอะไรเงี้ยมสาม ใช่ ตั้งแต่มสามเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
แต่ทำไมทำไมเราถึงได้แบบห่างเหินกับสงกรานต์ขนาดนั้น
รู้สึกว่าแบบได้เห็นทุกคน enjoy ก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่า มันแบบไม่รู้ว่าผมอาจจะรู้สึกว่าโดนสาดน้ำแล้วมันมันต้องกลัวเปียกขึ้นรถ แต่ว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดในช่วงสงกรานต์คือข้าวไข่เจียว
อ่าเราเราเคยแล้วเราผ่านจุดข้าวไข่เจียวมาแล้ว
ใช่ข้าวไข่เจียวอร่อยมากที่นี่มีด้วยนะครับ ใช่
จริงจริงจริงๆมสามก็เพิ่งผ่านมาไม่นาน
ก็ผ่านมาประมาณสองปีครึ่ง
อ่านิดหน่อย
ใช่ใช่ตอนนี้ก็มห้าปิ่มปิ่มมหกใช่ใช่
ตอนตอนนี้เหมือนแบบได้ย้อนวัยเนาะได้แบบว่าเราจะแบบว่ามาทำงานด้วยแต่ก็โดนสาดเหมือนกัน
ใช่ก็ก็ก็รู้สึกชื่นชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำ
เราเราได้
ทำเหงื่อหรือว่าทำน้ำสงกรานต์
ฉ่ำความรักจากทุกคน
เราอยู่ในจุดที่มีใครมารดน้ำดำหัวหรือยัง
อย่าให้มีถึงตรงนั้นเลย เราชิงรถของตัวเองก่อนเลย
ถามอีกเรื่องนึงที่เห็นสัมภาษณ์ที่ไหมที่เรามาสัมภาษณ์แล้ว
ที่บอกว่าอะไรนะคนละเจนอะไรหรือเปล่า
ที่บอกไม่แข่ง
คือไม่ไม่ค่อยได้ฟังมากเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
ไม่ไม่ต้องฟังก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไร
เออ
ไม่ เจฟพี่พีไม่จบอ่ะพี่พีไม่ยอมจบ
ผมว่า ต้องต้องต้องตอบไหมต้องก็ตอบคำถามนี้ต้อง ยังต้องตอบไหม ก็ผมว่าไม่ใช่ประเด็นแล้วอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้ว
แต่ว่าเขาคิดไหมว่าเดี๋ยวเขาจะอาจจะตีตื้นขึ้นมา
ผมว่าพีพีอาจจะต้อง ต้องไปสัมภาษณ์เรื่องอื่นให้มันแบบเรื่องอื่นมันดูแบบตื่นเต้นมากกว่า
ไม่แต่คุยเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ยังไม่ได้ยอมนะ
เขาจะได้ ผมว่าพีพีต้องยอมได้แล้วอ่ะเออมันเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน
อืม
เราต้องมองสถานการณ์ได้ออกแล้วเราก็เห็นภาพว่าเฮ้ยเราจะแบบโดนนักข่าวถามแล้วบอกเฮ้ยอยู่คนละเจนเพราะเราไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเราควรจะมีแบบสกิปใช่ไหมว่าแบบเออไหมมีพีต้องฟังออกแบบสุดท้ายนะต้องสุดท้ายนะ
สุดท้ายให้มันจบที่ผมแล้วกันนะพีพี ก็คือ
แต่พี่พี่เขาจะเอางัดหน้ามาสู้นะแจ๊ค
ใช่
เออ
work เขา
เจ๊
work
พีพีเขาจะเสนอตัวเหรอพี่ ผมก็ให้เขาลองพยายามไป
เออ
ครับผมส่วนผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีตอบโต้อะไรในสัปต่อไปแล้วนะเพราะว่าผมว่ามันจบแล้ว ผมศึกนี้มันจบแล้ว
ไม่แต่พอพอ
ของเรามาอยู่อยู่อยู่บนหอไฟงาช้างแล้วของเรา
ครับผมก็ฝากเพลงพีพีด้วยครับผมเสนอตัว
เออ เออมีคำแนะนำไหม อืม
เขาได้มีโอกาสได้มาแบบ
ใช
คำแนะนำมันอาจจะถือเป็นการขิงเขาก็ได้นะเจ๊
่
มันเปลืองแบตไมค์อ่ะพี่ พูดไปมันก็ไม่ได้ผลไง เออ
เราเราเราคิดจะเต้นแบบว่าเต้นข่มเขาบ้างไหม
ผมว่าให้พีพีเต้นไปคนเดียวดีกว่า อ่าแปลว่าพีพีตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะพีพีก็หวังดีเสมอเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนี้อยู่เดียว ครับผมขอให้ งานการงาน success นะครับผมจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับผมก็จริงๆอยากให้เนี่ยสงกรานต์แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า happy กันแล้วแล้วสัมภาษณ์กันเราแบบม่วนๆคักๆกันนะจริงๆไม่ได้มีอะไร
ที่คอนเสิร์ตตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เจฟพี่เจฟ
อ่าตอนนี้น่าจะประมาณแบบหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หลายคนจับตามองเรื่องของ guest เกิร์ต่างๆ
โอ้ คักหลาย
เออ
คักหลาย
มันก็คือแบบอิ่มฉ่ำกันแน่นอน
จริงๆคือกรี๊ดแน่นอน
อ่า
ครับผมช็อตนั้นขึ้นมากรี๊ดแน่นอน
ใครที่เราอยากจะเป่าประกาศใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ใครที่เราอยากจะเป่าประกาศ
ไม่เป่าประกาศเลยครับเพราะว่าอยากให้ไปลุ้นที่บนเวทีอย่างเดียว
หลายคนเสียดายบัตรบัตรกดไม่ทันเนาะ
เหลือเหลือ
ผมก็ยังหาตามหาให้ญาติผมอยู่ <laughs> ผมก็ยังตามหาญาติผมอยู่ก็ ก็คุณแม่ก็ยังตามหาเพื่อนคุณแม่อยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ลงในแท็กว่าเออหาซื้อบัตรของตัวเองอยู่บ้าง
โอกาสที่แบบรอบไหมพี่เจฟลูก
อาจจะไม่ไม่ได้มีแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคอนอีกอันนั้นอัน
เออ
The Kingdom อ่า
เออแบบนี้ดีกว่า
ครับผมนะ
เอาวันนั้นที่ ประกาศช่วงไปแล้วเนอะเราเป็นยังไงบ้างคะที่ผลการเป็น mentor
ผมก็รู้สึกใจหายนะรู้สึกว่า มันก็แบบได้เห็นน้องๆเติบโตมาแล้วก็ได้น้องได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เดบิวต์แต่ก็เหมือนทุกคนได้เห็นน้องๆแล้วก็คิดว่าน้องๆก็จะเติบโตมาดีแน่นอน แล้วใจหาย
เรามีแบบว่าไป congrats น้องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แล้วก็มี after party แล้วก็ได้เจอน้องๆที่แบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ผ่านมารอบที่แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในรอบนี้อะไรเงี้ยก็ได้เจอกันแล้วก็ได้แบบพูดคุยอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
พี่เจฟเอามาสงกรานต์แฟนๆหน่อยอ่า
ครับผมก็อวยพรสงกรานต์ให้กับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมแล้วก็แฟนๆหรือว่าท่านใดก็ตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยแล้วกันนะผมก็ขอให้ สงกรานต์นี้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็ไม่ต้องทำงานเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ได้นอนเพียงพอ
เจฟเมื่อกี้เจมีไนน์บอกว่าตอนสัมภาษณ์อยู่คืออยากวิ่งไปหน้าเวทีเจฟมาก
เขายืนร้องตามตรงเนี้ย
เป็น supporter ที่เจ๋งมากครับผมก็เดี๋ยวเรามีโอกาสร่วมงานกันอีกใช่ครับ
โอเคครับพี่เจฟขอบคุณมากครับลูก